เมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน มีนักดนตรี มีชื่อพอสมควร เรียกในวงการว่าเชษ สมายบัฟฟาโล สมายบัฟฟาโลนี่เป็นชื่อวงดนตรีนะ ที่เขาเป็นมือกลอง สมายบัฟฟาโลเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ควายยิ้ม หรือบางคนก็แปลว่ายิ้มสิไอ้ควายนะ ชื่อแบบนี้เนี่ยมันโดนใจ คนรุ่นใหม่ แล้วก็เมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยวงสมายบัฟฟาโลนี่ก็ มีชื่อพอสมควรในหมู่ วัยรุ่นที่ ชอบ เพลงแนวทางใหม่ๆก็เรียกเพลงแบบ alternative นั้นเช่เนี่ยก็ เรียกว่า เป็นที่รู้จักนะมีชื่อเสียงในหมู่ คนรุ่นใหม่ แล้วก็ในแวดวงดนตรี นั้น ก็ย่อมเป็นธรรมดานะที่จะ ได้รับคำชื่นชมสรรเสริญมีเงินมีทอง นะ ไหลมา ใช้ชีวิตอยู่อย่างหรูหราฟุ่มเฟือย ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ เหล้ายา วันหนึ่งเนี่ยแม่เกิดป่วยหนัก แล้วก็ดีนะ อุตส่าห์ หาเวลาเนี่ยมาดูแลแม่ และหลังจากที่ได้ดูแลแม่ที่ป่วยหนักจนกระทั่งแม่สิ้นชีวิตเนี่ย ก็ธรรมดานะย่อมมีความเศร้าโศกเสียใจ แต่ในเวลาเดียวกันก็ได้เห็นสัจธรรมความจริงนะ สัจธรรมที่ว่าคือว่า คนเรา ไม่ว่าจะมีมากเท่าไหร่ ร่ำรวยเพียงใด ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง โอ้ตาสว่างเลยนะ เกิด ความเข้าใจในชีวิตขึ้นมาทันที บอกว่าเนี่ยคนรวยเนี่ยแม้จะมีสร้อยทองเยอะแยะ แต่ถึงเวลาป่วย ต้องถอดหมดเลย และไอ้ที่ถอดนี่ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใส่กลับคืนหรือเปล่าถ้าเกิดตายก็ เป็นของใครก็ไม่รู้ แกก็เลยได้คิดมาว่าเนี่ยเราจะหลงแสงสีเสียงไปเพื่ออะไร เพราะ แท้จริงแล้วไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยสักอย่าง พอได้คิดขึ้นมาอย่างนี้ก็ เปลี่ยนวิถีชีวิตเลยนะ จากที่เคยเพลิดเพลิน หลงระเริงกับ ชีวิตที่ มีชื่อเสียง เพลิดเพลินกับความ เริงรม แสงสีเสียง ก็กลับมาใช้ชีวิตแบบที่เราติดดิน กลับมาทำไร่ทำสวน ก็อาจจะยังเล่นดนตรีอยู่บ้างในช่วงแรกนะแต่ว่า รู้แล้วว่าเนี่ย เงินทองชื่อเสียง หรือว่าความสุข ที่มีเนี่ย จากการเป็นนักดนตรีเนี่ย มันเป็นของ ไม่ใช่แค่ ชั่วคราวอย่างเดียวนะยังฉาบฉวยด้วย กลับมาที่บ้านนะพนัสนิคมชลบุรี แล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้ ที่ดินก็มีแค่สิบไร่นะแต่ว่า ถึงวันนี้นี่ปลูกนี่เป็นเป็นหมื่นต้นแล้ว ปลูกนานาชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็นประดู่นะสักทองพยุง นะ ไม้ที่มีค่า แล้วก็มีประโยชน์นะ ต่อสิ่งแวดล้อม มีประโยชน์ต่อโลก ให้ความ สุขกายสุขใจ ก็เหนื่อยนะ กับการปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้แล้วก็มีความสุข และตอนหลังเนี่ยก็ขยับขยาย ไปทำอย่างอื่นด้วย รวมทั้งการช่วยเหลือ นะเด็กเยาวชน สอนดนตรีให้กับเด็กๆ ที่อยู่ ในหมู่บ้านรอบๆ เด็กที่เขา ไม่มีคนสนใจนะ หรือว่า ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย พอได้มาเรียนดนตรีแล้วก็ ก็มีความสุข สุขที่ได้เล่นดนตรีสุขที่มีคนเห็น คุณค่าเห็นความสำคัญ แล้วเขาไม่ได้สอนอย่างเดียวนะ เขายังให้เงินนะเป็นทุนการศึกษาบ้าง เด็กที่ยากจนที่อยู่รอบๆนี่เขาก็ พยายาม หาเงินมาช่วย ทำให้เด็กก็ลืมตาอ้าปากได้มีทุนรอนเรียนหนังสือ แล้วตอนหลังก็ ช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากด้วย คนป่วย คนแก่คนชรา ก็ไม่ได้มีเงินมากนะ แต่ว่าเขาทำแล้วมีความสุข ก็ทำมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่ คุ้มค่าและมีความสุข ฟังดูแล้วนี่เขาก็ไม่ได้ โหยหา หรือ อะไร ชีวิตที่เคยดังฟู่ฟ้านะ ชีวิตตอนนั้นนี่ก็เรียกว่า พุ่งนะขาขึ้นสุดๆ ทั้งชื่อเสียงทั้งเงินทอง อาจจะรวมถึง ผู้หญิงนะ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ย พอผ่านช่วงชีวิตอย่างนั้นไปอาจจะเป็นเพราะแก่ชราหรือเพราะว่า อายุมากหรือเพราะว่า แนวทางดนตรี นะมันไม่เป็นที่นิยมของ คนอีกต่อไป ก็เป็นธรรมดานะของดาราของนักร้องเนี่ย พออายุมากเนี่ยนะ ชีวิตมันก็เข้าสู่ขาลง หลายคนก็โหยหานะความสุข ความเด่นดังชื่อเสียง สมัยที่ ยัง หรูหราฟู่ฟ้า ยังอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์ พอโหยหาความสุขอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็เกิดความทุกข์กับชีวิตที่เป็นอยู่ บางคนทำใจไม่ได้ก็เข้าหาเหล้าเข้าหายา เพื่อ กลบทุกข์หรือเพื่อให้หลงลืมนะ ความสุขที่เรียกว่าเคย เคยมีวันวันหวานชื่น แต่ดูจากเชษเนี่ยสมัยบัฟฟาโลเนี่ยเขาไม่ได้ โหยหาหรืออาลัยชีวิต เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเลย เมื่อสามสิบปีก่อน เพราะอะไรนะเพราะว่าก็มีความสุขที่ดีกว่ามาแทนที่ ไอ้ความสุขที่เขาเคยมีเนี่ยมัน มันสู้มันสู้ความสุข ที่เขามีตอนนี้ไม่ได้นะความสุขจากการที่ได้อยู่กับท่ามกลางธรรมชาติได้ปลูกต้นไม้ ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมความสุขจากการที่ได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากตั้งแต่เด็กเยาวชนไปจนถึงคนเฒ่าคนแก่ คนเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่สูงแค่ไหนในสุดมันก็ต้อง นะ เรียกว่าตกสวรรค์ หรือว่าล่อนลงนะสู่พื้นดิน หลายคน ทำใจไม่ได้ก็เหมือนเครื่องบินที่มันตกกระแทกพื้น แต่บางคนเขาทำใจได้นะ เขามี ความสุขอย่างอื่นที่ดีกว่ารองรับ ก็กลายเป็นว่าไม่ได้ตกมานะแต่ว่า กลับสูงขึ้นนะ อันนี้ก็เป็น แบบอย่างที่ดีนะ สำหรับคนที่ ชีวิตนี่กำลังรุ่ง ถ้าเราลึกสักหน่อยว่านะชีวิตเนี่ยต่อไปมันก็จะต้อง ตกต่ำ หรือว่าเข้าสู่ขาลง ถ้ามีอะไรรองรับ รองรับที่ว่านี่ไม่ใช่แค่วิถีชีวิตหรืออาชีพแต่รวมถึงความสุข ความสุขที่ดีกว่ารองรับนี่นะ มันจะไม่มีความอาลัย ใน ความสุขที่ผ่านมา และนี่ก็เรียกว่าเป็นผลจากการที่เขาได้ เห็นสัจธรรมนะ สัจธรรมที่ว่าเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่แม่นี่เสียชีวิต การที่แม่หรือบุพการีเสียชีวิตนี่มันก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดนะในชีวิตของคนคนหนึ่งนะ แต่ว่ามันก็มีข้อดี มันสามารถที่ทำให้เราเนี่ย เห็นสัจธรรมความจริง และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสัจธรรมความจริงนั้น สัจธรรมที่ว่าคือว่า ตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง อันนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องของหลวงปู่เสานะ ก่อน ช่วงหนึ่งเนี่ยท่านบวชไม่ได้สิบพรรษาท่านก็อยากจะสึก เตรียมแล้วจะเป็นพ่อเป็นเป็นพ่อค้า ข้าวของเตรียมไว้หมดแล้วจะไปขายเมื่อสึกหาลาเพศ เรือที่จะใช้ในการ เอาสินค้าไปขายก็พร้อมแล้ว รอแต่ว่าจะสึกเมื่อไหร่แต่บังเอิญแม่ป่วย แม่ตายนะ แม่ตาย โยมแม่เสียชีวิต พอไปงานศพนี้ก็ได้ ได้สตินะได้คิดเลยนะว่าตายไปแล้วก็ไปไม่ได้ และที่เราคิดจะสึกไปเพื่อที่จะไปเป็นพ่อค้า นะ หาเงินหาทองจะมีประโยชน์อะไร เปลี่ยนใจเลย ไม่สึก ของที่เก็บสะสมมาเพื่อที่เอาไปขายหลังจากสึกหาลาเพศแล้วก็แจกหมด เรือที่เตรียมไว้แล้วจะไปขึ้นล่องแม่น้ำเพื่อค้าขายก็ ให้คนอื่นไปด้วย สุดท้ายท่านก็ได้ครองเพศ บรรพชิตนะจนกระทั่ง มรณภาพ แล้วก็สร้างลูกศิษย์ลูกหามากมายรวมทั้งหลวงปู่มั่นหลวงปู่สิงห์นะ ให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยนะ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายไปเสียหมดนะ ถ้าเอาแต่ทุกข์เพราะสูญเสียคนรักสูญเสียบุพการี แต่ไม่ได้อะไรเลยนี่เรียกว่าทุกข์ฟรีๆอย่างน้อยต้องได้บ้างเพื่อให้ความความตายของท่านเนี่ยมันมีคุณค่ามีความหมาย มีคุณค่ามีความหมายต่อผู้ที่ยังอยู่ คือได้คิดได้เห็นสัจธรรม แล้วก็เกิดกำลังใจในการทำความดี สร้างบุญสร้างกุศล อาและเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว ขิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเร ความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา วาราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ